วันนี้ ธรรมสัญจรมาบรรยากาศฝนนะวันนี้ ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆฝนตก พรำๆทั้งหนักทั้งเบา เออ ไม่โปรดโยม โยมอยู่บ้านนี้เหรอ
ครับผม
อยู่บ้านนี้กอไผ่ มีงูบ้างไหมกอไผ่
มีครับงู
มีงูเห่าด้วยเหรอ
ครับหนูด้วย
มันเห่าดังไหม
ไม่ดังครับเงียบปิดเลย
อ๋ออ๋อ งูเห่าดังแล้วนะ
ครับ
อ่า แล้วโยมอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับ
เอาแล้วคนอื่นไปไหน
อยู่โคราชครับ
อ๋ออ๋อคนโคราชเหรอ
ครับ
แล้วอยู่คนเดียวนานยัง
สิบปีแล้วครับ
แล้วภรรยา
ไม่มีครับ
ลูก
ลูกผมแต่งงานหมดแล้วครับ
ภรรยาไม่มีลูกแต่งงาน
ครับ
แล้วลูกมาจากไหน
ลูกผมตั้งแต่โน่นน่ะมันตั้ง เลิกกันมาสิบปีแล้วครับ
เอาภรรยาเลิกแล้ว
ครับ
เอาเอาขึ้นลุกขึ้นมา เดี๋ยวนะ ขอดูบ้านหน่อย
ครับ
โอ้โห
เก็บของเก่ามาทางนั้นแหละไม่ใช่
โอ้โห แล้วนอนตรงไหนในที่
นอนข้างบนครับ
ฮะ
ข้างในชุด มืดตึ๊ดตื้อ
แล้วเข้าทางไหนนี่เหรอ
เข้าทางนี้ครับ
โอ้โห
ทางเข้าถ้ำ
ถ้างูอยู่มองไม่เห็นเนี่ยมามามาดู มาถ่าย
งูงูเห่าอยู่ในนี้ก็มี
งูเห่าอยู่ในนี้อีกเอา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  เอา
ตัวเท่านี้ตัวเท่านี้
โอ้ตัวทำไม
กลัวครับจะ
กลัว
ไหนหรอก
อ้าวไปก็ไปดู
จะไปอยู่ไหนก็ต้องอยู่
เหรอ
กลัวแหละ
งูเห่า
ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้เทียนเนาะ
โอ้ นี่ที่อยู่แค่นี้ เนี่ยชีวิตอีกหนึ่งชีวิตอยู่ ชีวิตที่เลือกได้ก็เลือกให้ดีอยู่
ครับ
ก็ก็ดูท่าทางแล้วก็ จะควรนึกว่าบ้านงูเหมือนกันเนี่ยดูแล้วจะกอไผ่ด้วยเอาอะไรมานั่งดีเนี่ยเก้าอี้ ฝนฝนตกตกปล่อยปล่อยพรำพรำ เอามามาเก้าอี้มานี่ เอาตัวสูงนะจุคุณนะเตือนนะ เดี๋ยวโยมนั่งนี้นะ เอามานี่ เอาตั้งเอาอยู่ข้างนอกข้างนอกไปไปข้างนอกอ่า เดี๋ยวคุณออก เอาไป เอานี่ตรงนี้ อ่านั่ง เอาร่มมากลาง เดี๋ยวโดนฝนเป็นไข้เป็นหวัด เออ เอารีบกลางรีบกลาง แล้วอายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
ครับ
กินเหล้าไหม
มีก็กินไม่มีก็ไม่กินครับ
เอาแล้วนี่ก็กินนี่ก็กิน
ไม่ได้กินสม่ำเสมอครับ
นั่นแหละสมมติว่าถ้ามีเงินจะจะทำไงอากาศอย่างเงี้ยน่ากินไหม
ไม่น่ากินครับ
ทำไมไม่น่ากิน
มันยังไงเราเมาแล้วไม่ได้งานต้องกินแต่ตอนเย็นครับ
ต้องกินตอนเย็น
ตอนเย็นแล้วก็กินข้าวนอนเลย
อ๋อกินเยอะไหมวันวัน
ก็กักหนึ่งครับ
กักขนาดไหนกัก
กักขวดเอ็มร้อยนะครับเอ็มร้อยคาราบาวครับ
ถึงกักหรือคาราบาว
ถึงครับทุกขวดโสมก็ถึงโสม
สี่ขวดก็เป็นหนึ่ง
หนึ่งขวดเล็ก
หนึ่ง กักหนึ่ง
กัก
สองกักเท่ากับหนึ่งแบนไหม
หืม
อ๋อ
ไม่ถึงครับ
คนละกักสมัยจะมา
ครับครับครับคนละอย่าง
อ๋อคนละกักขวดหนึ่งกักเท่าไหร่
สามสิบ
กักสามสิบ
ครับ
แล้วเอาเอาเงินมาจากไหน
ก็ไปขายของเก่าครับ
ขายของเก่า
ครับ
อ๋อไปหาของเก่ามาขาย
ครับฝนตกไม่ได้ไปก็อด
แล้วมีเงินเหลือไหม
ไม่มีเลยครับ
แล้วถ้าไม่กินเหล้านี้เงินเหลือเดือนละเก้าร้อยกักก็สามสิบ
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เนี่ยเป็นเพราะกินเหล้าแล้วเงินเลยไม่เหลือ แล้วทำไงดีทีนี้
จากไม่ดีก็กินแต่ข้าวกินผักกินน้ำไปแค่นั้นแล้วแล้วก็นอนเลย
ก็ กินมากี่ปีแล้วเรา ตั้งแต่หนุ่มเหรอ
ตั้งแต่อายุสิบเก้าปีครับ
ก็จนถึงบัดนี้
ครับ
คิดว่าจะเลิกไหม คงเลิกไม่ได้เนาะ
เขาเลิกไม่ได้แต่ห่างได้ครับห่าง
ห่างได้
ห่างได้
ห่างห่างขนาดไหนห่างห่าง
ก็ อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกินเลย
เหรอ
พอเห็นก็กินอีก
ถ้าว่าใกล้ก็ กึบ
ครับทำไมใกล้ปุ๊บ
ถ้าห่างก็ไปอยู่ห่างๆหน่อย
โอ้ห่างๆเราเอาไม่ถึงก็ไม่เอา
เออ เออ จะช่วยไงดีเนาะ
กลัวครับแต่จุดเทียนเดินไป แต่ไปมืดๆไม่ได้เดี๋ยวมันกัด เราต้องหาอะไรไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ยไปก่อนให้มันหนีแล้วก็ขึ้นห้องนอน ตุ่มสี่ตุ่มห้ามาเดินไปบับเรียบร้อย
สถานที่มันชวนอยู่แล้วมัน
ครับ
ชุ่ม
เนี่ยมันหนีฝนมาอย่างเงี้ยมันก็หมุนเข้าไปข้างในแหละ
ชื้น ใช่
หนีฝน ถ้าแดดร้อนๆไม่เท่าไหร่หรอก
แล้วแล้วเคยถูกกัดไหม
ไม่เคยครับ เคยจะเดินไปหาโคตรหาอื่นแล้วโดนตะขาบกัด ตะขาบไม่เห็นมันอยู่ในหลืบ แต่ว่าผมไม่แพ้ครับไม่ปวดไม่ฟกไม่อะไรแต่เลือดออก
แล้ว คิดว่าอยากจะช่วยอะไรบ้าง
เป็นของครัวเรือนเป็น อะไรก็ได้ครับของครัวเรือนของอยู่ของกินนี่แหละ
เอาเป็นของกินเนาะ
ครับ
เอาข้าวอะไรก็ได้
ครับ
อย่างนี้เดี๋ยวเอาเอาข้าวมาสัก หกลูกกับข้าวมา เสื้อผ้า เดี๋ยวให้เงินไว้ใช้สัก พอโยมยังมีเงินกินเหล้าทุกวันอยู่ วันละสามสิบ เอางี้เราเราให้แค่แค่กับข้าวพอแล้วนะ เดี๋ยวถ้าให้ไปมันก็จะมาส่งเสริมให้โยมไปกินเหล้าอีก ถูกไหม
ถ้า ถ้าให้เยอะผมเอาไปฝากธนาคารก็ได้ <laughs> ไม่ต้องถือไม่ต้องถือ
เออพอฝากฝากเสร็จเดี๋ยวก็ไปกินอีกนะไม่เอา เอาเอาข้าวมาเอาข้าวกับข้าวมาพอเสื้อผ้ามา เอามาหกลูก ถ้าโยมไม่ไม่กินเหล้าแต่มาก็ยังกล้าให้
ครับ
เดี๋ยวถ้าให้ไปก็เดี๋ยว เอาไว้คนที่ว่ามัน ไม่มีจะกินแล้วก็ ไม่กินเหล้าด้วยตรงนี้จะช่วยให้เยอะหน่อยช่วยเป็นหลายหมื่น
ครับ
แต่สำหรับโยมเอาข้าวปลาอาหารพอนะ
ครับ
ถ้าโทษต้องโทษโยมนะ
ครับ
โทษอาตมาไม่ได้
ครับ
ถ้าโยมคิดว่าถ้าเราไม่กินเหล้าเนี่ยมีเงินเหลือไหมอย่างตัวนี้พูดตรงๆเนาะ
เหลือครับ คิดว่าสามสิบสามสิบสามสิบอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน
ใช่ไง ทุกวัน เดือนละเดือนละเก้าร้อย ปีหนึ่งต้องหมื่น
หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่า
หมื่นกว่า สิบปีมานี่มีเงินแสนแล้ว
ใช่ เนี่ยผมไม่อยู่นี่สิบปีแล้ว
เดี๋ยวเอามุ้งมาเออเอามุ้ง
มุ้งกันยุงนั่น
ของของของกินมา
ยากันยุงอะไรอย่างเงี้ยเจ๋วเลย
ฮะ
ยากันยุงจุดมีไหม
ยากันยุง
มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่เป็นไร
มีมีแต่มุ้งแทนเลย
โอ้ปุ้งเต็ม
มุ้งนี่มีไหม
<laughs> มีครับ
ยังดีอยู่ไหมมุ้ง
ไม่ดีครับขาดผมเอายางมัด
เอาเอา เอาเอามุ้งหกฟุตมา
เอายางมัดไป
เดี๋ยวเอามุ้งให้ ฝนตกเดี๋ยว เสียดายไม่ว่าจะช่วยเรื่องปัจจัยพอดี พอดีโยมมีเงินซื้อเหล้ากินแล้วก็เลยไม่กล้าช่วยต้องพูดตรงๆนะ
จะช่วยตอนนี้ก็ดีหลวงพ่อเพราะว่าผมต้องเสียค่าน้ำค่านี้ผมก็เก็บค่าน้ำนะ
ฮะ
ค่าน้ำสองร้อยกว่านะ
ค่าน้ำสองร้อยบาท
ค่าน้ำครับ
เอา เอาเดี๋ยวจะมาช่วยไปห้าร้อยก็ยังดีเลยช่วยค่าน้ำนะ
ค่าน้ำ ครับ
เออห้าร้อย เอาเอาเอาสักพันก็ได้เอาเอาเอาพันแต่เงินเงินพันนี้ห้ามไปกินเหล้านะ
ครับ
ถ้าโยมกินเอาเงินของโยมนะ
ครับ
เออ เออเอามา ให้พันหนึ่งเอาไป หรือส่งมาเลยก็ได้ส่งมาเลย เอาส่งมาเลยส่งมาเลย แต่ว่าจะได้เงินสักสามหมื่นสองหมื่นกลับเหลือ พันหนึ่งก็เกือบจะไม่ได้นะนี่เห็นว่าจะต้องมาจ่ายค่าค่าน้ำ
ค่าน้ำค่าไฟ
แต่อย่าไปกินเหล้า
แต่ไฟเขาตัดแล้วครับ
ฮะ
ไฟก็ตัดก็ไม่ให้ใช้ไม่มีเงินช่วยเขาเหลือ
โอ้ ถ้าโยมไม่กินเหล้ามีเงินจ่ายค่าไฟ
ครับ
ถูกไหม
ใช่
ทำไมเราไม่คิด คิดใหม่
ลืมครับลืม
เนี่ยถ้าโยมไม่กินเหล้านะเดือนละโยมมีละเก้าร้อยค่าไฟพอแล้ว
ค่าไฟค่าน้ำพอ
สุขภาพก็ดีด้วยตับปอดก็ไม่เสียด้วย
ครับ
แต่ถ้าตั้งใจจริงก็น่าจะได้นะ แต่ว่ามันเคยชินแล้วเนาะ
เคยชินแล้วครับ ขาดขาด
แล้วกลัวไหมครับว่าถ้ากินเหล้าแล้วตายไปตกนรกนี่กลัวไหมถ้าสมมติว่านรกมีจริงๆนี่กลัวไหม
กลัวครับ
คิดว่าจะเลิกไหมหรือว่าเลิกกินต่อตกนรกก็ยอมหรือว่า ไม่กินดีกว่า
ต้องกินเป็นยาได้ไหมครับ
กินเป็นยา
กินเป็นยาผสมยากิน เป็นยาหอมยาอะไร
ก็เลี่ยงบาลีอยู่ลีนั่นแหละ
จะเอา <coughs> เป๊กเดียวเป๊กเดียวกึบเดียวอมเดียวแล้วกินข้าว คือ
มันมัน
คือไม่ให้เมาไม่ให้มากกว่านั้น เฉพาะตอนเย็นก่อนอาหาร
คนมันจะเมาแค่นี้ก็เมานะแต่โยมมัน
เอา
มันประจำไปแล้วมันก็เลย
ครับ
ก็เรียกกินเป็นอาจิน
หลายปีเลย
แต่ถ้าพวกนี้ลองกินดู สักสองฝาพอนี่กลับบ้านไม่ถูกนะ
ครับ
งั้นก็ช่วยเรื่องข้าวปลาอาหารนะแล้วนี้โยมไปใจ
ครับ
ค่าน้ำนะ
ครับค่าน้ำเขา
เสียดายทำไมอยากจะช่วยโยม หัดพุทโธดิเดี๋ยวเราทำใหม่เผื่อบุญมีวาสนาใหม่มาเจอกันอีก
ตัวธัมโม ครับพุทโธธัมโมครับ
หัด กำหนดพุทโธนั่งพุทโธภาวนาไป แล้วถามจริง ฆ่าสัตว์บ่อยไหมทุกวันนี้
ก็นานๆทีครับอาทิตย์หนึ่งก็จะสองสามหน
ตกปลา
ตกปลาดักลอบบ้างตกเบ็ดบ้าง
ก็ต้องอาศัยไปนากับข้าวไป
ครับ ถ้าไม่มีอะไรแท้ๆผมก็เก็บผักกินตามนี้ตามสวน
นี่หน่อไม้กำลังแตกเลย
ครับเรื่องของเจ๊เขาเอาไม่ได้แล้วผมก็เอาไม่ได้
ฮะ
เจ๊เขานู่น
อ๋อเป็นของอีกบ้านหนึ่ง
ของ ครับไปเสียบเอาเขาก็ไม่ได้เขาเห็น
แล้วแล้วแล้วที่ใครเนี่ย
ที่ทหารครับ
อ๋อที่ทหาร
อาศัยเขาอยู่มาเก็บของเก่า
ตอนนี้ต้นไผ่ของคนอื่นเขา
ของคนอื่นนั่นบ้านหลังนั้น
แล้วเวลางูมานี่เป็นของใคร
ของเขาเองเราอยู่ในนี้
<laughs>
ถ้าเขาไปในนี้เป็นของผม
ถ้าเข้าบ้านโยมก็ก็เป็นของโยมใช่ไหมงู
ครับ
อ้าว
ไม่ฆ่าครับก็เป็นของผมผมก็ไล่มันออก
แล้วคำว่างูเห่ามันมันเห่าไงเวลามันเห่า
ไม่เห่า
ไม่เห่างูเห่า
แต่จะฟู่แผ่แบ่ไปเงี้ย
อ๋อฟู่ฟู่
ครับแล้วก็หนีมาแล้วกลัวเดี๋ยวมันพ่นน้ำลายใส่ต้นพิษใส่
เหรอ
ครับ งูเห่า
แต่อยู่รอดถึงป่านนี้แล้วก็ถือว่า
ครับ รู้รู้รู้แกเวลาจะเข้าไปหาไม้หาอะไรเนี่ยเขี่ยไปก่อนตีไปก่อนให้มันหนี
ขอให้เสียงดังไว้ก่อน
เสียงดังครับ
ให้มันรู้ตัวถ้าเป็นงั้นมันก็จะขดนิ่งไว้
ครับ ใช่มันก็จะขวางทางเราไปเหยียบมันมันก็บับ
นอกจากเราไปเหยียบมันใช่ไหม อ่ายกเว้นเราไปเหยียบมัน
ครับ ถ้าลมแรงๆจุดเทียนมันก็ดับ
จริงๆทำไมอยากให้โยมได้ได้เข้าใจสาระ
ครับ
คำว่าชีวิตถ้าโยมทำอย่างนี้จนมันตายก็ไม่มีสาระ ถึงเวลาก็ ขวดหนึ่งกักเล็กๆกินแล้วก็นอนตื่นมาก็ไปทำมากิน เราไม่ได้การบำเพ็ญภาวนาไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ไหว้พระไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันหมดไปกับเหมือนชีวิต ทั่วๆไปอย่างอย่างภูมิสัตว์เนี่ยนะ สัตว์เขาไม่สวดมนต์ไหว้พระไม่ได้นั่งภาวนาเนี่ยเขาก็หากินเหมือนเรานะแต่หากินคนละแบบ
ครับ
แต่เรานี่เป็นมนุษย์ไง ทีนี้มนุษย์ภูมิจะสูงกว่าสัตว์ อยู่ที่ศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ทานบารมีก็อยู่ที่เรา โยมก็ต้องแสวงหาได้แล้วอายุจะหกสิบแล้ว
ครับ
และมีอะไรเป็นที่พึ่งตอนนี้
ของเก่า
หาของเก่า
เอาของเก่าแล้วก็อาศัยที่ทหารอยู่ ครับที่พึ่งแค่นี้
แต่ ที่พึ่งทางใจมีไหมที่พึ่งของ วันที่เราจะจากโลกนี้ไปมีไหม นั่นมีแค่ที่ดำรงชีวิตแต่ที่พึ่ง สรณังกัจฉามิมีไหม สรณะ
ลืม
ไม่มีเห็นไหม
ครับ
แต่ว่าจิตมันไม่ได้น้อมมาสู่ธรรมเลย ถ้าเกิดโยมเป็นอะไรไปวันนี้โยมคิดว่าไปไหนหลังความตายเชื่อไหมว่ามีนรกสวรรค์
เชื่อครับ
เชื่อ แล้วเชื่อแล้วคุณทำไง อ่าเห็นไหม ก็ยังประมาทโดยที่ว่า มันเหมือนกับไม่มีคนนำทาง เคยบวชหรือยังเนี่ย
ไม่เคยครับ เพราะผมไม่ได้หนังสืออ่านได้ แต่พอปิดหนังสือก็ลืมหมด หนังสือมนต์พิธีอะไรเนี่ย อ่านออกเขียนได้แต่เวลาปิดสมุดหนังสือลืมหมดตรวจไปไม่เป็น
เนี่ยถ้าท่องขันนาคได้ว่าจะให้บวชเนี่ยถวาย
ไม่ได้ไม่ได้เลยครับ
ถวาย
ไม่ได้เลยครับ
ในหลวง
ครับ
ครบเจ็ดสิบสองพรรษาปีนี้วันที่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ย ใครจะบวชญาติโยมสิบสี่กรกฎาคมเนี่ยทางวัดพระพุทธแสงธรรม ก็จะจัดบวชถวายแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเจ็ดสิบสองพรรษาหกรอบ นะแล้วก็ใครไม่ประสงค์เป็นเจ้าภาพทางวัดก็ยินดีเป็นธุระเป็นเจ้าภาพให้เลยนะ สิบสี่กรกฎาคมก็สมัครบวชได้เลยนะโทรมาที่ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า และใครจะบวช แม้แต่การจะเข้าพรรษา ก็พร้อมกับบวชแจ้งเข้ามาหมายเลขที่แจ้งไว้คือ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า นี่ถ้าได้บวชสักพรรษาหนึ่งเนี่ยปะ ซีดีเติบอยู่เลย
ก็ดีแหละครับถ้าผมไม่ได้หนังสือก็ไปนั่งดักตุ้มอยู่
เออ ไม่ได้หนังสือเหรอ
ครับ
ถ้าถ้าเขียนว่า กินข้าวสะกดยังไงกินข้าว
กินกออีกิกินนอนอกิน ข้าว ขอ อาขาวอไม่เอกไม่โทข้าว
โอ้โห สะกดได้เก่งมากไม่เอกไม่โทเข้า ก็ยังผสมสระได้อย่างนี้สอนได้อยู่นะ เขาเรียกยังมีพื้นพื้นฐาน เอา แมวเหมียวเราสอนไงแมว
แมวมอ ตะเลมอมาว่าแหวน
อ่าแมวอ่าเก่ง
แมว
เหมียว
เหมียวยังไงแมว มอเอวแมว
เหมียว
แมว
เหมียว
แมว
อ่า
แมว หมอเหี่ยมนำหน้าไหม
หอหีบ
น่ะ หมอเอ
อ่าอ่า
หมอแมว วอแมว ใช่
อ๋อเดี๋ยวอาตมาจะเพี้ยนตามโยมเลยขอยอมงอวอไม่อีแต่ละอีเมียว
โอ้กะลีด้วย
เออ
หมอเอวอแมว
เหมียว แต่
แมวแมว
แต่ก็มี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 พื้นฐานอยู่ ไก่ย่างอ่าทุกคนไก่ย่าง
ไก่ ตะไลกอไก่ไม่เอก
อ่าไก่
ย่างยอ อายา
อ่า
ตะละอายององูไม่เอก
เออ ก็ถูกนี่ เก่งอย่างนี้ ท่องได้บทได้มีเวลาให้ท่องอยู่ ยี่สิบวันนี้ ไหวไหม ถ้าไหวเดี๋ยวบวชเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปไปวัดเลย เดี๋ยวถ้าเลิกเราเลยเดี๋ยวบวชเสร็จแล้วมีเงินให้เป็นหมื่นเลยทีนี้ สามเดือนเนี้ย แล้วก็ได้มีชีวิตใหม่เรียกว่าอยู่แบบนี้ ได้เอา บทสวดมนต์ หนังสือหรือไอ้ วิทยุมาดูดิ เตรียมเตรียมมาเตรียมมา เดี๋ยวจะได้ทดสอบ อยากบวชไหมล่ะ จะมาเป็นผู้บัญชาให้เลยจะมาเป็นเจ้าหน้าจังหวัด
เป็นเฉเป็นเฉยๆเขาชวนบวชอยู่วัดมณฑลทุกวัดวัดตรง ตรงศรีประชาแล้วก็วัดอะไรที่ว่ามีชีเยอะๆน่ะ เขาก็มาหาอย่างนี้แหละแต่ว่าผมก็ยังไม่พร้อมนะ
อ๋อเขามาหายบวชด้วยเหรอ
ครับ
มีด้วยเหรอ
มี
อ๋อ
เป็นชีเต็มรถเลย
ไม่พร้อมเพราะอะไรถึงจะไม่พร้อม
ก็มันมียังมีภาระอยู่เรื่องไร่เรื่องนาทางโน้นจะไปขายไปแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะมีสมบัติอยู่เหรอ
มีครับ
แล้วสามเดือนนี่มันจะยุ่งอะไรกับสมบัตินักหนา
เอาเวลาเขา โทรศัพท์ผมก็ไม่มีเวลาโทรมามาตามเขาไม่เจอเขาจะแบ่งกันกรมที่ดินอะไรอย่างเงี้ยสปก แบ่งกันทำกิน
โอ้โหเนี่ยคนเรา ที่จะบวชไม่ได้ก็จะมีเหตุให้คิด
มีเหตุเพราะลองถ้าเราไม่ไปเขาก็จะยึดหมดเขาไม่ให้
อ่า
พี่สาว
เอามานี่มานี่ เอาเอาลองอ่านดูนี่ นี่อ่านว่าไง
ไหน พุทโธพุทโธพุทโธ
อ่าพุทโธนี่เอาเอาดูดิ อ่าท่อง
ไปมองไม่เห็นต้องใส่แว่น
อ่า
<laughs> มองไม่เห็นหรอก
เอาเอาเดี๋ยวมอบไว้ให้ด้วยกัน นะ วิทยุฟังไหมธรรมะ
ไม่มีเลยครับ
ไฟไม่มีใช่ไหม
ไม่มีใช้ถ่านกันอะไรอะไรก็ไม่มีเลย
อ๋อนี่ใช้ไม่ได้ของเราเป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้าก็เออเออใช่ไฟฟ้าไม่มีครับ
ไม่มีเสียบใช้ไม่ได้
ไม่ได้
เนี่ยถ้า ถ้าคิดใหม่เนี่ย วันเดือนละเก้าร้อยทุกๆเดือนเพราะโยมกินวันละวันละกึบอยู่แล้ว เอาเงินเก้าร้อยนำมาเป็นค่าไฟเนี่ยเหลือเหลือเฟือถ้าอยู่คนเดียว
ครับ
แต่โยมลืมคิด คิดแต่ว่า
ผมคิด
ไม่มีเงินไม่มีเงินมีแต่กินเหล้าเวลาสามสิบสามสิบไม่มีเงินจ่ายร้อยหนึ่งแต่มีเงินสามสิบกินเหล้า
ครับ พอ
คิด คิดไม่ถึงมัน
คิดไม่ถึงวันพอถึงเวลาแล้วเขามาทวง
อ่าบอกไม่มีเขาต้องพูดเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยไม่มี
ครับ ครับเขา
แต่ว่าบอกวันละสามสิบนี่กลับไม่กินทุกวัน เนาะ
ครับ
ตายน้ำตื้นเลย คิดทีนี้คิดออกยัง
คิดออกแล้วครับ
ลองหยุดเหล้าสักเดือนหนึ่งสามเดือนโยมไปขอมิเตอร์ใหม่มาได้เลย
สามเดือน
เออ
ขอมิเตอร์
ประหยัดได้แล้วสามเดือนก็ตีว่าสามพันแล้วไปขอมิเตอร์มา ขอต่อไฟใหม่
เจ็ด
ทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะใจแข็งไหม ใจแข็งไหมว่าจะ พอเหล้านี่ก็มันก็กินนานแล้วมันก็อย่างว่า เวลาออกเหงื่อนี่ มีกินเหล้ายัง
มี
แอลกอฮอล์รีบซุ่มนั่นเหรอ
ครับ
โอ้
สั่นครับ
สั่นเหรอ
สั่นไปได้ เขียนอะไรก็ไม่ได้
โอ้ โอ้
ร้อยรูเข็มก็ไม่ได้สั่นมัด
แล้วที่พันนึงจะไปทำอะไรเนี่ยเนี่ยได้พันนึง
เขาเอาไปให้ค่าน้ำเขาแล้วก็ เอาซื้อน้ำปลาซื้อพริกซื้อน้ำตาล
อ๋อนี่มีของเลย
ฮะเอ้า
มีของ
ถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องซื้อไข่เคย
มีไข่เคยมีหมดข้าวสารหกลูกมาม่า
ปลาป๋องนั่น
ของ มีหมดปลากระป๋องไข่
โอ้ ครับตรงนั้น
อยู่ได้เป็นเดือนเลยสบายมุ้งเมืองผ้าห่มเสื้อผ้า
โอ้ย ครับ
อ่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะจ่ายแค่ค่านั่นเขาไอ้ค่าค่าน้ำ
งั้นไปนะญาติโยม อ่าเก็บไว้แก้วเป็นค่าน้ำไป
เดี๋ยวเขาจะตัดน้ำก็ไม่ได้ใช้ ครับ
คิดใหม่นะสามสิบบาทนี่มันมีค่าเอาญาติโยมหนึ่งนาทีก่อนจะจบนะโยมชีวิต
ครับ ครับ
มีค่าหรือหมดราคาก็อยู่ที่คุณค่าของคน เราอยู่ที่เราทำตัวอยู่ที่เรา คิด อยู่ที่เราพูดและอยู่ที่เราแสวงหาว่าเรากำหนดชีวิตยังไงถ้าเรากำหนดไม่เป็นเราก็จะเพลิดเพลินไปกับ การกินการดื่มแล้วก็ใช้ไปแบบว่าเราจนเราไม่มีแต่เราไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบไว้เนี่ย มันก็เลยใช้ทรัพย์ตรงนี้ให้ผิด ผิดไปไป ไปจาก การเก็บหอมรอมริบก็เลยเป็นคนที่ไม่มีทรัพย์ใช้วันต่อวันแค่ค่าน้ำเดือนหนึ่งสักสามร้อยสองร้อยเนี่ย ก็ดูว่าเยอะแล้วแต่เรามีเงินกินเหล้าวันละสามสิบบาทสามสิบบาทสามสิบบาทไป ถ้าเก็บไว้เดือนนึงก็คือเก้าร้อยแต่โยมเขาไม่ได้คิดตรงนั้น เห็นไหม แล้วถ้าเพราะอย่างนี้ด้วยนะที่กินเหล้าถ้าไม่งั้นก็จะมีเงินสุขภาพจะดีกว่านี้ สติปัญญาก็จะเพิ่มมากกว่านี้แต่พอกินเหล้ามันก็ มันเหมือนชีวิตมันวนอยู่กับที่เดิม แล้วก็คนที่จะช่วยเขาก็ไม่ค่อยกล้าช่วยเรา นะเอาละก็ให้เห็นตามนี้นะโยมนะก็ขอเจริญพรนะ ใครจะบวชสิบสี่กรกฎาคมนะแจ้งเข้ามารีบสมัครศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า เสียดายไม่งั้นโยมได้เงิน สองสามหมื่นวันนี้ นะ อ้าว
ยังไม่พอ
ยังไม่พร้อมจะบวชยังไม่พร้อมอ่ะสาธุสาธุ เอาใคร อ่ะคนเองได้ไหมอ่ารีบขนนะมีร่มให้ด้วยน้ำปลา ไปแล้ว